สวัสดีค่ะกลับมาพบกับสาระความรู้ดีๆจาก GoodIdeaTV นะคะวันนี้นำสาระความรู้ในเรื่องของ สารเสพติด 3 ประเภทที่ร้ายแรงที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาจากงานวิจัยนะคะจากศูนย์ควบคุมป้องกันโรค CDC สำนักงานปราบปรามยาเสพติด DEA และสถาบันแห่งชาติว่าด้วยการใช้ยาเสพติด NIDA เขาได้บอกว่าสารเสพติด 3 ประเภทคือบุหรี่แอลกอฮอล์ยาแก้ปวดกลุ่มฝิ่นเนี่ยเป็นอันตรายที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาที่สามารถฆ่าคนได้เป็นแสนๆคนต่อปีนะคะ อย่างแรกเลยนะคะคือบุหรี่ชาวอเมริกันเนี่ยเสียชีวิตจากบุหรี่เนี่ยหลายแสนคนต่อปีเลยนะคะก็คือ มีเป็นโรคมะเร็งปอดโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดในสมองนะคะและการสูบบุหรี่เนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดควันบุหรี่มือสองทำให้คนรอบข้างเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคระบบทางเดินหายใจแล้วก็เป็นโรคมะเร็งปอดได้ด้วยนะคะมีคนเสียชีวิตเป็นแสนคนต่อปีเลยนะคะการสูบบุหรี่เนี่ยในสหรัฐอเมริกาหลังๆเนี่ยลดจำนวนลงเนื่องจากว่ามีแคมเปญในการศึกษารณรงค์นะคะแล้วก็มีฉลากแจ้งเตือนข้างบุหรี่แล้วก็มีกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะจึงทำให้อัตราในการสูบบุหรี่เนี่ยลดน้อยลงแต่กันนั้นก็ดีนะคะบุหรี่แอลกอฮอล์หรือฝิ่นเองเนี่ยก็ยังเป็นที่ถูกกฎหมายในอเมริกาอยู่นะคะอันที่2ที่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในอเมริกาก็คือแอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายมานานละนะคะแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในคนอเมริกันเป็นจำนวนมากก็คือเช่นโรคตับโรคมะเร็งตับนะคะตับแข็งมีผู้คนเสียชีวิตเนี่ยเป็นหมื่นๆคนต่อปี สิ่งที่เป็นอันตรายจากแอลกอฮอล์ก็คือการดื่มมากเกินไปเมาแล้วขับนะคะแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนด้วย อันที่3นะคะก็คือฝิ่นเนี่ยนะคะเป็นยาแก้ปวดชนิดหนึ่งที่คนอเมริกันใช้เป็นจำนวนมากแล้วก็ทำให้มีการเสพติดและทำให้ชาวอเมริกันเนี่ยเสียชีวิตเป็นแสนๆคนต่อปีเลยนะคะปี 1990 เนี่ยนะคะบริษัทยาก็ได้มีการผลักดันยาแก้ปวดฝิ่นให้กับแพทย์แล้วก็คนป่วยนะคะมันก็มาจากการที่บริษัทยามีแคมเปญให้กับทางโรงพยาบาลดังนั้นเนี่ยเวลาไปหาหมอเนี่ยหมอก็จะใช้ยาแก้ปวดกลุ่มโอปิออยด์ให้กับผู้ป่วยนะคะทำให้เกิดอาการติดยาเสพติดเรื้อรังได้และทำให้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตเช่นกัน และยาเสพติดชนิดอื่นๆเนี่ยที่มันรุนแรงนะคะ อย่างเช่น โคเคนอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นยาเสพติดที่ค่อนข้างอันตรายนะคะที่คนแอบใช้กันนะคะอย่างพวกเฮโรอีนเป็นต้น ดังนั้นเนี่ยนะคะการใช้ฝิ่นเนี่ยทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดในสมองหัวใจวายนะคะและอาจทำให้เกิดพฤติกรรมที่รุนแรงมีแนวโน้มที่จะก่ออาชญากรรมมากขึ้นในขณะที่กัญชานะคะเชื่อไหมคะว่าในสถิติเนี่ยมีคนเสียชีวิตคือ0จำนวน0คนก็คือพูดง่ายๆคือไม่มีใครเสียชีวิตจากการใช้กัญชาเลยสักคนเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือกัญชาเนี่ยมันสามารถใช้แทนยาแก้ปวดกลุ่มโอปิออยด์หรือการใช้ฝิ่นได้หลังๆเนี่ยนะคะกัญชาเลยเป็นที่นิยมในการใช้ในแง่ของการรักษาในแง่ของ medical มาเป็นทางเลือกให้กับผู้คนชาวอเมริกันมากขึ้นในการรักษาโรคอาการปวดเรื้อรังโรคนอนไม่หลับโรคปอดประสาทเสื่อมแข็งโรคลมบ้าหมูโรคลมชักเป็นต้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการสาระความรู้ดีๆจาก GoodIdeaTV ต้องขอจบไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ